สวัสดีครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์การลดการใช้ถุงพลาสติกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในร้านสะดวกซื้อหรือตลาดสดเทศบาล หรือตลาดนัดนะฮะ นโยบายภาครัฐที่ต้องการให้ลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติกนะครับ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาถุงพลาสติกล้นเมืองนะครับ ก็นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐบาลก็ให้ผู้ประกอบการร้านค้า ห้างสรรพสินค้านะค้าปลีกขนาดใหญ่ และก็ร้านสะดวกซื้อ ให้งดแจกถุงพลาสติกนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลต้องการให้เลิกใช้เพื่อแก้ไขปัญหาถุงพลาสติกล้นเมืองนะครับ ก็ซึ่งจัดว่าถุงพลาสติกนะครับเป็นมลภาวะอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวที่ทำให้โลกร้อนนะฮะเขาบอกอย่างนั้นนะครับ ก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รายงานข้อมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าคนไทยใช้ถุงพลาสติกมากถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านใบต่อปี ก็เฉลี่ยเป็นเฉลี่ยต่อคนก็คนละแปดใบอะต่อวันนะฮะ ก็แล้วก็จำแนกที่มาของพลาสติกอ่าคือมีแหล่งที่มาสามที่นะครับ ก็คือร้อยละสี่สิบเนี่ยพลาสติกมาจากเทศบาลตลาดสดเทศบาลแล้วก็ภาคเอกชน ภาคเอกชนก็จะเป็นตลาดนัดหรือร้านค้าโชห่วยทั่วๆไปนะครับ ที่ใช้ถุงพลาสติกให้ลูกค้าใช่ไหมฮะเราไปซื้อของเราก็ต้องมีถุงพลาสติกให้ลูกค้านะเพื่อที่จะเขาเพื่อที่เขาจะได้หิ้วกลับบ้าน ไม่ใช่ว่าให้เขาหอบกลับบ้านนะฮะแล้วก็อีกร้อยละสามสิบนะครับมาจากร้านขายของชำนะครับ ร้านขายของชำหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยใบต่อปีนะครับ แล้วก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อนะครับ อันนี้ก็จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ใบต่อปีอ่านะครับ <coughs> รัฐบาลก็จะทำเป็นโรดแมพนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็สิ้นสุดโรดแมพเมื่อปีถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มีมีคำถามมานะครับว่ารัฐบาลมีนโยบายให้ลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติกนะครับแล้วทำไมถึงโยนภาระมาให้ ผู้บริโภคหรือประชาชน นะครับเพราะว่า เวลาเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับ เราก็จะต้องจ่ายค่าถุงเพิ่มอีก สองบาทสี่บาทหรือแปดบาทนะครับ ถ้าไม่จ่ายเราก็ต้องหอบของออกมานะครับทำไมถึงเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้คือมีหลายๆท่านถามมานะครับถ้าจะแก้ปัญหา ถุงพลาสติกล้นเมือง ทำไมรัฐบาลเขาถึงไม่ ผลิต หรือมีนโยบายให้ผลิต วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาทดแทนถุงถุงพลาสติกเพราะว่าพลาสติกแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ ก็จำเป็นจะต้องทำมาจากพลาสติกอยู่ดี นะครับ มันจะต้องมีกรรมวิธีในการนำมารีไซเคิลเพื่อนำมาใช้ใหม่อยู่แล้ว แต่ถุงพลาสติกเนี่ยมันถือว่าเป็น เป็นความจำเป็น สำหรับประชาชนนะครับ แน่นอนว่าโอเคว่าความร่วมมือ ในการ ทำตามนโยบายของรัฐบาลประชาชนก็ร่วมมืออยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆจะไม่ จะไม่แจกแล้ว ไม่แจก ไม่รับผิดชอบ คุณไม่ซื้อถุงคุณก็ต้องหอบของ ผมว่ามันดูมันดูยังไงยังไงอยู่นะครับ ถ้าคุณจะ ลดการใช้จริงๆนะครับ จะต้องไม่มีการให้ซื้อเลย หรือถ้าคุณจะรับผิดชอบผู้บริโภคหรือลูกค้า หรือประชาชนที่เข้าไปซื้อของในร้านของคุณ คุณจะต้องจัดหาถุงพลาสติกหรือหรือสิ่งอื่น ที่ใช้แทนถุงถุงพลาสติกได้อาจจะเป็นถุงกระดาษ ร้านสะดวกซื้อผู้ประกอบการเจ้าสัว คุณจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ในการหาถุงให้กับผู้บริโภคหรือประชาชน ไม่ใช่ว่าให้เขาหอบของออกมาพลุงพลังหรือหิ้วตะกร้าเข้าไปโตงเตงชนกัน ผมผมก็ดูอยู่นะครับว่าเอ๊ะมันยังไงยังไงนะนโยบายนี้มีใครได้ประโยชน์ มีใครเสียประโยชน์ โอเคประชาชนเขารู้อะแต่เขาคงพูดไม่ได้ นะครับ ก็เดือดร้อนอ่ะถามว่าเดือดร้อนไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยจะให้มันเดือดร้อนโดยตรงน่ะมันไม่เดือดร้อนหรอกครับแต่มันเป็นน้ำซึมบ่อทรายน่ะคนละบาทสองบาทคนละบาทสองบาท ร้อยคนพันคนหมื่นคน ใครได้ประโยชน์นะครับ ผมก็อยากจะขออยากจะฝากนะครับว่านโยบายนี้ สรุปแล้วใครได้ประโยชน์ รับผิดชอบกับประชาชนได้ไหม ในการที่จะหา วัสดุทดแทนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับมาแทนถุงพลาสติกนะฮะ ถามว่าทุกวันนี้เดือดร้อนไหมถ้าเราซื้อถุงพลาสติกเพื่อใส่ของกลับบ้าน ก็เดือดร้อนนะแต่มันแค่นิดเดียว หลายครั้งหลายครั้งถ้ามารวมกันมันก็หลายหลายตังค์เหมือนกัน นะครับ โปรดอย่าโยนภาระรับผิดชอบให้กับประชาชน นะครับขอฝาก คิดให้ดี ประชาชนเขาก็รู้นะ หลายๆคน มันเล็กน้อยแต่มันสะสมมันก็เยอะ พวกคุณได้ประโยชน์อยู่แล้วล่ะครับ ทุกคนรู้ ผู้ประกอบการได้ประโยชน์อยู่แล้วเจ้าของร้านสะดวกซื้อ ห้างสรรพสินค้าต่างๆคุณได้ประโยชน์ อยู่แล้ว นะครับอย่าให้พูดเยอะเลยเพราะรู้ๆอยู่แล้วคือทำให้มันอย่าให้มันรู้สึกว่าโดน ประชาชนโดนเอาเปรียบมากครับนะครับขอฝากไว้นะครับสำหรับ รัฐบาลแล้วก็ ผู้ประกอบการหรือเจ้าสัว สวัสดีครับ